สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่พนมสารคาม พาลูกๆมากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกัน เจ๊ติ๋มร้านเจ๊ติ๋ม เจ๊ติ๋ม ดีไรเอ้า ฮัลโหลฮัลโหล งี่เง่าไหมงี่เง่าไหม
แง้มแง้ม
แอมแอมไหม
แง้มแง้ม
กลับมากับเจ๊เค้ก แล้วก็หมา
มากินขนมรอค่ะ
มาอิ่มแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูเขาว่ามีอะไรกินบ้าง ไอ้เอามาจะออกมาเลย ไปไหนกันมา มาเชิญครับเชิญ ระวังหนีบมือนะ ตัวอะไรลูก อู้ตัวอะไรกัน เมลอนเมลอน โอ้ย ไม่ค่อยดื้อเลย เฮ้ยตัวอะไรวะ ร้อนดิร้อนแน่ๆเลยแดดออก ตัวอะไรร้องลูกไปดูดิ เร็ว นั่น เร็ว ตัวอะไรร้อง นี่ร้องอยู่ไหน นู่นน่ะเร็วมันเข้าบ้านมาแล้วเนี่ยเห็นไหม นั่นเป็ดกาบกาบกาบน่ะ ที่ป๊าเปิดให้ฟังน่ะเห็นไหม เออเป็ด กาบกาบกาบนะ กาบกาบกาบเลยเป็ดอาบน้ำในคลองนะ ไปดูสิ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยมาเยอะเลยกลัวกลัวกลัว <laughs> ตกใจไหม
แกะแกะ แกะ แกะ แม่ เดี๋ยวไปแม้มแม้มก่อนเนาะ ไปซื้อหญ้ามาเลี้ยงเนาะเดี๋ยวไปแม้มก่อน
อืม ดีไลท์ไปดูตัวอะไรเงินนั่น เห็นมันกลม
โอ้ยตัวนี้ไม่ได้กินอ่ะ
กลมเหมือนดีไลท์เลย
โอ้ยตัวนี้ไม่ได้กิน
เมลอนนะลูกเมลอนเขาไปทำอะไร
เป็ดที่นี่กินเมลอน
เออเป็ดกินเมลอน
ไฮโซ
เอาให้มันดีๆลูกให้มันแหงนเยอะ ให้ต่ำๆให้มันแหงน
โอ้ยดูมันต้องแหงนคอลูก
เออไม่งั้นมันก็ไม่ลงนะ
อ๋อ มันใกล้หมดแล้วนะ
ไปคืนเขาแล้วล้างมือลูก
อืม
ไม่ใช่ไปให้เมลอน เอาเมลอนไปให้เป็ดก่อน
โอ้
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห
ดุหนูเลยลูก
โอเค
นะเขาดุหนูเลยลูก
โอ้ย ไปดูเป็ดดีป่ะ กลัวเสียง ไปดูว่าไปดูเจ๊เค้กให้อาหาร
ไปดูเป็ดกันครับ
เป็ดกาบกาบ
เป็ดที่นี่
เออกินเมลอนนะ ใช่ไหม เค้กอะไรอะลูก
เมลอนจ้า
อืม ให้น้องโดนบ้างเดี๋ยวดีไลท์จะเอาเข้าปากหรือเปล่า
เออใช่
โอ้ยให้นั่งเยอะก็แจ้ง
เนอะ
ค่อยๆให้ลูก
เออค่อยๆหวานหวานให้มันเป็น วงๆหน่อยลูก เฮ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ตกใจหมดเลย ดีไลท์
นิ่งเลย
เป็ดเป็ดไหมกาบกาบไหม กาบกาบกาบไปไหนแล้ว
จ้าเอ เอาหมดแล้วเอาไปคืนเขาลูกเอาขวดนมไปด้วยค่ะ
อืม ล้างมือนะ
เดี๋ยวไปทำนี้ให้เสร็จก่อนเอาไปคืนเขาก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยทำ
เข้าไปดูเมลอนกันลูก
ไปดูเมลอนก่อนลูก ดูดีไหม
ไปดีไลท์ไป นี่ไปทางนู้นแล้วไปดูเมลอนกันลูกไป
ชอบมั้งชอบน่าจะชอบเนาะ
อืม
มองอยู่
ไป ไปยัง ไปยังไปลูกไป ไป ไปนู่นไปไปนู่นก่อน ไปนู่นก่อน
หนูไปคืนพี่เขายัง โอเค เดี๋ยว
ไป